สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวคนดังในแวดวงการบันเทิงร่วมอวยพรวันเกิดให้หนุ่มแบมแบมGOT7นะคะ โดยในวันที่ 2 พฤษภาคมถือเป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบอายุ 24 ปีของหนุ่มแบมแบม มีคนดังในแวดวงการบันเทิงมากมายได้มาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับหนุ่มแบมแบม จะมีใครกันบ้างมาดูกันดีกว่านะคะ เรามาเริ่มกันที่คนดังในต่างประเทศกันก่อนเลยดีกว่า คนแรกนะคะเป็นรุ่นพี่ร่วมค่าย A Bit Company คุณซนมี โดยคุณซนมีนะคะได้มาแชร์รูปภาพคู่กับหนุ่มแบมแบมบน IG พร้อมแคปชั่นเขียนคำว่าคนที่เกิดในวันที่ 2 พฤษภาคม ต่อกันที่คนถัดมานะคะเป็นไอดอลหนุ่มหัวหน้าวง Stray Kids หนุ่มบังชานเพื่อนสนิทหนุ่มแบมแบมโดยหนุ่มบังชานนะคะได้เข้ามาอวยพรวันเกิดให้หนุ่มแบมแบมผ่านไลฟ์บอกว่าแบมแบมคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงยังอยู่ตรงนี้ เมื่อไรก็ตามที่ผมมีปัญหาผมจะคุยกับเขาและทุกวันนี้ก็ยังคุยแบมแบมเขาจะคอยช่วยเหลือผมเสมอเวลาที่ผมลำบากคอยเป็นกำลังใจเป็นพลังบวกในวันที่รู้สึกท้อหรือว่ามีปัญหา วันนี้เป็นวันเกิดของนายแบมแบมขอให้เป็นวันที่ดีได้รับของขวัญและความรักเยอะๆนะเพราะนายสมควรได้รับสิ่งเหล่านั้น ซึ่งตัวหนุ่มแบมแบมเองก็ได้พูดถึงหนุ่มบังชานตอนเขามาฉลองวันเกิดกับแฟนๆผ่าน V Live ด้วยนะคะหนุ่มแบมแบมบอกว่าบังชานมาอวยพรวันเกิดให้เขาเป็นคนที่2เที่ยงคืนปุ๊บข้อความเด้งมาปั๊บเลยเป็นเพื่อนที่น่ารักกันมากๆเลยนะคะ ต่อกันที่คนถัดมานะคะคือคุณเควินวูอดีตไอดอลหนุ่มวงยูคิดเป็นรุ่นพี่ที่สนิทกับหนุ่มแบมแบมโดยก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าพี่เขามาเมนให้กับหนุ่มแบมแบมบ่อยๆในโซเชียลซึ่งคุณเควินก็ได้มา happy birthday หนุ่มแบมแบมบนทวิตเตอร์ตามภาพเลยนะคะ และศิลปินเกาหลีที่ได้มาอวยพรวันเกิดให้กับหนุ่มแบมแบมก็มีอีกหลายท่านเลย โดยหนุ่มแบมแบมได้เล่าผ่าน V Live บอกว่าสาวลิซ่าวง Blackpink เองก็ได้ส่งข้อความและโทรมาอวยพรวันเกิดเขาเหมือนกัน กวน97ลายหนุ่มชาอึนอูที่เป็นนักร้องนักแสดงและนายแบบสมาชิกวง Astro ก็ได้มาอวยพรวันเกิดให้เขาแล้วด้วยเหมือนกัน อีกหนึ่งคนในกวน97ลายหนุ่มคิมมินกูสมาชิกวงเซเว่นทีนก็ได้เข้ามาอวยพรวันเกิดให้หนุ่มแบมแบมแล้วและคิดว่ามีไอดอลอีกหลายคนเลยนะคะที่ได้อวยพรวันเกิดให้หนุ่มแบมแบมแบบส่วนตัวแต่ไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาให้ได้ทราบกัน มาทางฟากคนดังฝั่งอเมริกากันบ้างคุณซานจอยศิลปินที่เคยทำเพลง One in a Million ร่วมกับหนุ่มมาร์คก็ได้โพสต์ IG Story ภาพนี้พร้อมข้อความ Happy Birthday Skirt Day ต่อกันที่คุณโรซาน่าสกอตโตผู้ประกาศข่าวอเมริกันพิธีกรร่วมรายการ Good Day New York ได้แชร์ภาพนี้บนทวิตเตอร์บอก Happy Birthday ให้กับหนุ่มแบมแบม และตัวหนุ่มแบมแบมก็ได้เข้ามาขอบคุณคุณโรซาน่าที่มาอวยพรวันเกิดให้กับเขาด้วยนะคะ แล้วก็บอกว่าเขายังไม่รู้ ex Tinder ของคุณโรซาน่าอยู่ดี คุณโรซาน่าเลยมา quote tweet ตอบกลับบอกไว้ครั้งหน้าถ้าเจอกันที่รายการ Good Day New York เขาจะบอก ex Tinder ลับของเขาให้แบมแบมทราบนะ เรื่องราว ex Tinder นะคะเป็นการแซวกัน โดยก่อนหน้านี้หนุ่มแบมแบมไปออกรายการ Good Day New York เมื่อหลายปีก่อน ทั้งคู่ก็ได้มีการแซวกันเรื่องแอป Tinder และคุณโรซาน่าก็ได้ทิ้งท้ายไว้ว่าหวังว่าวันนี้จะเป็นวันเกิดที่ดีของแบมแบมนะ กลับมาที่คนดังในแวดวงการบันเทิงไทยนะคะ จะมีใครที่มาอวยพรวันเกิดให้หนุ่มแบมแบมกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่คุณกอล์ฟฟักกลิ้งฮีโร่ศิลปินที่เคย featuring เพลง Do You ร่วมกับหนุ่มแบมแบมได้โพสต์อวยพรวันเกิดให้หนุ่มแบมแบมบนทวิตเตอร์บอก Happy Birthday my brother ซึ่งตัวหนุ่มแบมแบมก็ได้รับรู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะเจ้าตัวมากดรีทวิตโพสต์นี้ของคุณก๊อฟด้วย คุณก๊อฟยังพูดถึงหนุ่มแบมแบมอีกว่าวันนี้วันเกิดของแบมแบมเลยกลับไปค้นดูภาพเก่าๆ ส่วนตัวชอบภาพนี้มาก เบื้องหลังตอนท้ายภาพเซตนี้จะมีช่วงบ่ายๆที่ชูใจง่วงแล้วงอแง แต่แบมก็ใจเย็นมาก คอยชวนชูใจเล่นแล้วก็ดูแลอย่างจริงใจ แบมแบมใจดีกับครอบครัวผมเสมอมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันจนวันนี้ ขอให้น้องมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากๆนะครับ ต่อกันที่คนดังคนถัดมาที่ได้อวยพรวันเกิดให้หนุ่มแบมแบมก็คือคุณเจริญ พิธีกรที่ทำงานร่วมกันคู่กับหนุ่มแบมแบมบ่อยครั้ง คุณเจริญบอกว่าแบม รักนะ หล่อล่ำกล้ามโตนะน้องนะ Happy Birthday มาต่อกันที่พิธีกรอีกหนึ่งท่านที่ได้อวยพรวันเกิดให้หนุ่มแบมแบมก็คือคุณโด่ง คุณโด่งบอกเซอร์ไพรส์มากคืนนี้ พี่นี่กรี๊ดเลย ฮ่าฮ่าฮ่า กล่าวถึงเหตุการณ์ตอนหนุ่มแบมแบมเข้ามาพูดคุยกับแฟนๆบนคลับเฮาส์นะคะและคุณโด่งนะคะ ได้บอกว่าคืนนี้ขอบคุณอากาเซ่ทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณครอบครัวภูวกุลมากๆครับ Happy Birthday น้องแบมแบม มีความสุขมากตลอดปีครับ ต่อกันที่คนสุดท้ายเป็นคุณวุฒิอนุวัฒน์ประธานกรรมการและผู้ก่อตั้งบริษัทโฟโนล็อกจำกัด ผู้จัดโชว์จากเกาหลีและมีธุรกิจบันเทิงครบวงจร คุณวุฒิได้มาอวยพรวันเกิดให้กับหนุ่มแบมแบมบน IG บอก Happy Birthday bro นี่ก็เป็นเหล่าคนดังในแวดวงการบันเทิงบางส่วนที่ได้มาอวยพรวันเกิดให้กับหนุ่มแบมแบมนะคะ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับข่าวคนดังในแวดวงการบันเทิงร่วมอวยพรวันเกิดให้กับหนุ่มแบมแบมGOT7สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ